สวัสดีครับ วันนี้เรามาเพิ่มตัวเลือกให้กับคนที่อยากได้มินิสปริงเกอร์กันแมลงกันครับ ตอนนี้เราอยู่กับรุ่น POP-L มินิสปริงเกอร์จากทาง SuperProduct ครับ ตัวนี้ใบจะปิดรูจ่ายน้ำเมื่อไม่ได้ใช้งาน และเมื่อเปิดน้ำใบก็จะดันขึ้น กลับมาจ่ายน้ำแบบปกติครับ การติดตั้งก็ให้ใช้ฝาครอบ เอ็ม เจ็ด ที่มีเกลียวในขนาด สี่ หุน ติดตั้งกับมินิสปริงเกอร์ก่อน แล้วค่อยนำไปติดตั้งกับข้อต่อตรงเกลียวนอกตามขนาดครับ การจ่ายน้ำของรุ่นนี้ น้ำจะจ่ายออกมาสองทาง หมุนวนสลับกัน น้ำจะกระจายออกรอบๆเป็นวงกลม มีลักษณะคว่ำลงเล็กน้อย มีรัศมีการจ่ายน้ำอยู่ที่ประมาณ สองถึงสองจุดห้า เมตร ทดสอบด้วยความสูงจากพื้น หนึ่ง เมตร ส่วนแรงดันน้ำที่เราใช้อยู่ที่ หนึ่ง บาร์ครับ นอกจากการจ่ายน้ำแบบปกติแล้ว ก็ยังมีการจ่ายน้ำแบบคว่ำ โดยจะมีหัวปะทะที่แถมมาให้ด้วยครับ สนใจสั่งซื้อสินค้าติดต่อเราได้ตามช่องทางที่ขึ้นโชว์อยู่นี้